อาตมาภาพพระปัญญาปัญญาสาโลวัดร่ำเปิงตะโปทาราม จะได้เทศนาอานาปานกถาขุททกนิกายผูกที่สองเป็นอนุสนธิเทศนาสืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กา ตามานิพันติยังสันโตกาเลสุญาณานิเอธามภิกขุอะลัญญังการโตวาลุขมุลังการโตวา สุญญากาลังกโตวานิสิทานติปลังกังอาภุจิตวาอุจุงกานังปณิทายาปริมุขังสาติ องปันธรรมเป็นตัวโสสันโตวะอาสาสติติ โส ตุจันนาพุทธรรมปริสันตังหลาย ตั้งยิงใจหนุ่มเท่าตั้งเจ้าเจ้าภิกขุสังฆาจุงดาฟังยังธรรมเทศนาดวงนี้ใสอันสืบเนื่องกันได้ที่มีมา จังได้เทศนาในอานาปานกาถาผูกทวนสองอันมีมาในมหาวังกลางแห่งปานติสัมปิตามังกังคุณทกานิกาย คือปุณธรรมปาเลสันตังหลายได้ยินได้ฟังมาดำเนินตามบ้านการถาบาลีวากาตมานิพันเตสังกาโต กาเลสุญญาญาณิดังนี้เป็นต้นความว่าอันว่าญาณในความเป็นผู้การตำสันติสามสิบสองพังการนั้นเป็นสันใด คือว่าภิกขุในพระธรรมวินัยนี้ย่อมอยู่ป่าก่อนดีอยู่ที่เก่าไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดีนั่งกุมบัลลังก์คู่บัลลังก์ตั้งกาย เฮือซื่อดำลงสันติเฮอมันเมสติหายใจออกเข้าเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อรู้ว่าหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหนึ่งเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นหนึ่ง เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าเราเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดหน้ากองลมหายใจตั้งปวง หายใจเข้าหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าเป็นผู้ลำงำกายสังขารหายใจออกเดิง ย่อมเป็นจรณาว่ายังเป็นผู้กายสังขารหายใจเข้าเนื่องย่อมเป็นจรณาว่ายังเป็นผู้กำหนดรู้ปีติหายใจออกเดิง ย่อมเป็นจรณาว่าจังเป็นผู้กำหนดรู้ปีติหายใจเข้าหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าจังเป็นผู้กำหนดรู้สุดหายใจออกหนึ่ง ย่อมเป็นจรณาว่าจังเป็นผู้กำหนดรู้สุดลมหายใจเข้าหนึ่งย่อมเป็นจรณาจังเป็นผู้กำหนดรู้กินตาจิตตสังขาร เครื่องตรงแต่งเกณฑ์ตาหายใจออกหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าจังเป็นผู้กำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้าหนึ่ง ย่อมเป็นจรณาว่าจังลำงามเจนตะสังขารหายใจออกหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าจังลำงามเจนตะสังขารหายใจเข้าหนึ่ง ย่อมเป็นจรณาว่าจังกำหนดรู้จิตหายใจออกหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าจังกำหนดรู้จิตหายใจเข้าหนึ่งย่อมพิจารณาว่า จังการตามเจตเธอบันเทิงหายใจหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่าจังการตามจิตเธอบันเทิงหายใจเข้าหนึ่งย่อมเป็นจรณาว่า จังตั้งจิตมั่นหายใจออกหนึ่งย่อมเป็นจรณาจังตั้งจิตอันมั่นหายใจเข้าหนึ่งย่อมพิจารณาว่าจังเปลือง จิตตหายใจออกหนึ่ง ย่อมเป็นจารณาว่าจักเปลืองจิตหายใจเข้าหนึ่งย่อมพิจารณาอยู่เนืองเนืองด้วยความเป็นของบ่เที่ยง หายใจออกยอมเป็นจารณาอยู่เนืองเนืองด้วยความเป็นของบ่เที่ยงหายใจเข้าเนืองย่อมเป็นจารณาหันความกำนานา หายใจออกเนืองย่อมเป็นจารณาหันความคลายกำนัดหายใจเข้าเนืองย่อมเป็นจารณาหันความดับหายใจออกเนือง ย่อมเป็นจารณาหันความดับหายใจ เข้าเนื่องย่อมเป็นจารณาหันความสละคืนความถือมั่นหายใจออกเนื่องย่อมเป็นจารณา หันความสละคืนความถือมั่นหายใจเข้าเนื่องดังนี้ ความว่าในศาสนานี้หมายเอาธรรมวินัย ของความปุณท่านเจ้านี้คำว่าภิกขุได้แก่ภิกขุผู้เป็นกาลนะปุถุชนะภาเสขะคือพระอรหันตา ผู้มีธรรมบอกกำเลิบคำว่าป่าได้แก่ที่ตั้งกวงนอกงาเสียเขตออกไปคำว่าเก้าไม้ได้แก่อาสนะของภิกขุ ที่ปูลวดไว้ที่เก่าไม้นั้นเกิดเตียงต่างผูกและเสือหนังเครื่องปูล้านการตำโดยเครื่องเปคุยืนเดินนั่งนอน ในบนอาสนะนั้นคำว่าว่างเปล่าคือว่าอาการก็บ่เกี่ยวของภายภายที่เป็นกลางหันปาติจิตา คำว่าเฮือนหมายเอาเวหารเฮือนที่มุงหลังคาเกิงดึงภาษาทึกและทำคำว่านั่งคู่บัลลังก์ คือพี่โคนั่งคู่บัลลังก์ตั้งตัวซื่อคำว่าดำรงสติมันเกิดตั้งสติไว้สะเพาะนาต่ออนาปานสติกรรมฐา นะ ข้อว่ามีสติหายใจเข้าคือพี่โคตั้งสติโดยอาการสามสิบสองคือพี่โคตั้งสติมันพอรู้ความ ที่จิตมีอารมณ์นะอย่างเดียวบ่ได้ฟุ้งซ่านโดยสมาธิหายใจเข้ายาวโดยสมาธิหายใจออกสั้นโดยสมาธิ หายใจออกยาวตลอดถึงสมถะแห่งการเป็นจรณาหันการสละคืนความถือมั่นหายใจออกหายใจเข้า เป็นผู้ตั้งสติโดยสติและญาณดังนี้ภิกขุหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อจักหายใจออกหายใจเข้ายาวก็หายใจออกยาวบ้างหายใจเข้าพองขณะที่กำหนดว่ายาว เมื่อหายใจออกหายใจเข้ายาวสันตะคือเกิดขึ้นตามที่หายใจออกหายใจเข้าในขณะที่กำหนดว่ายาว พี่โคเมื่อหายใจออกยาวและละเอียดกว่านั้นโดยสมถะสันตะหายใจออกในขณะที่กำหนดว่ายาว เมื่อหายใจเข้ายาวละเอียดกว่านั้นโดยสมาสันตะก็หายใจเข้าในขณะที่กำหนดว่ายาวเมื่อหายใจ ออกและหายใจเข้ายาว ละเอียดกว่านั้นโดยสมถะสันตะหายใจออกพองหายใจเข้าพองในขณะที่กำหนดว่ายาวเมื่อหายใจออกและหายใจเข้ายาวละเอียดกว่านั้น โดยสมาสันตะความผาโมทย่อมเกิดขึ้นตามที่หายใจออกหายใจเข้าขณะที่กำหนดว่ายาวเมื่อหายใจออกยาวละเอียดกว่านั้น โดยสมาธิความปราโมทก็หายใจออกในขณะที่กำหนดว่ายาวเมื่อหายใจเข้ายาวละเอียดกว่านั้นโดยความสมาธิความปราโมท ก็หายใจเข้าขณะที่กำหนดว่ายาวเมื่อหายใจออกหายใจเข้ายาวละเอียดกว่านั้นโดยสมาธิความปราโมทยอมหายใจออกพอง หายใจเข้าพองในขณะที่กำหนดว่ายาวเมื่อหายใจออกหายใจเข้ายาวละเอียดกว่านั้นโดยสมถะความปราโมทจิตก็หลีกไปจากความหายใจออกแล้ว หายใจเข้ายาวตามที่หายใจออกแรงหายใจเข้าในขณะที่กำหนดว่ายาวโอเปกขาก็ตั้งอยู่ของลมที่หายใจออกและหายใจเข้ายาว โดยอาการเก่าภาการดังนี้ก็มีพระกุศติอนุปัสสนาญาณและของลม มีความปรากฏบ่ใจสติสติมีความปรากฏโดยเป็นตัวสติโดยภิกขุมาพิจารณาหันของลม หายใจนั้นโดยสติและญาณดังนี้ตาทังกังกายังอนุปัสสติภิกขุมาพิจารณา หันของลมนั้นเป็นสันใดคือพิจารณาหันของลมนั้นโดยความเป็นสภาวะบ่เตียงเป็นทุกข์บ่ใจตัวตน บ่เป็นจารณาหันโดยความเป็นสภาวะเที่ยงเป็นสุขเป็นตัวตนย่อมเบื่อหน่ายบ่ยินดี ย่อมคลายกำหนัดบ่มีกำหนัดย่อมเหือลากะดับบ่เหือลากาเกิดย่อมสละคืนบ่เหือยึดถือพี่โคเมื่อเป็นจารณาหันของลมโดยความเสเป็นสภาวะบ่เตียงยอมละกินจะสัญญาความสำคัญว่าเตียงได้เมื่อพิจารณา หันโดยความเป็นอนันตาย่อมละอันตะสัญญาความสำคัญว่าตัวตนเสียได้เมื่อเบื่อหน่ายย่อมละความยินดีได้เบื่อคลายกำนา นาย่อมละความกำหนัดได้เมื่อดับราคะย่อมละเหตุที่ก่อให้เกิดได้เมื่อสละคืน ย่อมละความยึดถือได้ภิกขุย่อมเป็นจารณาหันของลมนั้นอย่างนี้แต่ดีหลีภาวนาสติ จาตาโสภาวนากรรมว่าภาวนามีสี่ภาการคือภาวนาโดยอัตถวธรรมทั้งหลาย ที่เกิดในภาวนานั้นบ่ล่วงเกินการเนื่องโดยอัตถว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีลดเสมอกันเนื่องโดยอัตถว่าเป็นเครื่องนำไปซึ่งความเปลี่ยน สมควรแก่ความที่บ่ล่วงเกินกันและความที่อินทรีย์ทั้งหลายมีลดเสมอกันเนื่องโดยอัตถว่าเป็นธรรม ที่ต้องจำเริญมากพอรู้ความที่จิตมีอารมณ์อย่างเดียวบ่ได้ฟุ้งซ่านโดยสมถะแห่งการหายใจออกหายใจเข้ายาว เวทนาสัญญาและวิตกะปรากฏเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนึ่งความเกิดขึ้นแห่งเวทนาสัญญา และวิตกะปรากฏนั้นอย่างใดความเกิดขึ้นแห่งเวทนาสัญญาและวิตกะยอมปรากฏโดยอัตถว่าเกิดขึ้นพอปัจจัย ว่าพออวิชชาตัณหากรรมและผัสสะเกิดเวทนาสัญญาและวิตกะจึงเกิดเมื่อหันลักษณะความเกิดขึ้นแห่งเวทนาสัญญา และวิตกะก็ปรากฏความเกิดขึ้นแห่งเวทนาสัญญาและวิตกะปรากฏดังนี้ดีเลยความตั้งแห่งเวทนาสัญญาและวิตกะปรากฏอย่างใดเมื่อภิกขุมาพิจารณาถึงเวทนาสัญญาและวิตกะ โดยความเป็นสภาวะบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความตั้งอยู่โดยความเสี่ยงไปโดยความเป็นภยะโดยความเป็นสภาวะว่างเปล่าก็ปรากฏเกิดตั้งอยู่แห่งเวทนา สัญญาและเวทกาปรากฏดังนี้และความดับแห่งเวทนาสัญญาและเวทกาปรากฏนั้นอย่างใดความดับแห่งเวทนาสัญญาและเวทกา ย่อมปรากฏโดยอันทะว่าพอปัจจัยดับว่าพออวิชชาตัณหากรรมผัสสะดับเวทนาสัญญาเวทกะก็ดับเมื่อหันลักษณะ และความปวนแผลและความดับแห่งเวทนาสัญญาเวทกาปกองปรากฏความดับแห่งเวทนาสัญญาเวทกะยอมปรากฏดังนี้ เวทนาสัญญาเวทกาปรากฏเกิดขึ้นตั้งอยู่ถึงความดับโดยประการดังนี้ ผู้การละรู้ความที่จิตมีอารมณะอย่างเดียวบ่ได้ฟุ้งซ่านโดยสมถะแห่งการหายใจออกหายใจเข้ายาวย่อมคืออินทรีย์ทั้งหลายและพาสูมลงรู้จังโกจาละแตกแต่งตลอดธรรมมีความสงบเป็นปัญโยจนะย่อมเออภาลาโปจังกะมะกะธรรมทั้งหลาย ที่พาสูมลงรู้แจ้งธรรมอันเป็นโกจละโดยแต่งตลอดถึงธรรมมีความสงบเป็นปัญโยจนะโดย ก็ทังเอทะเลยานิสโมทาเนติบุคลาตั้งหลายเฮืออินเทตั้งหลายพระสูมลงนั้นอย่างใด คือผู้กาลาเฮสาถินทินเทภาสุมลงพออันทะวาน้อมใจเชื่อเฮวิริยะอินเทภาสุมลง พ่ออันทาวาปะคับปะคองเฮสาติอินเทภาสุมลงก็พออัทะวะตั้งมั่นเฮสมาทะอินเทภาสุมลง พ่ออันทะว่าบ่เฮฟุ้งซ่านเฮปันเย็นเทภาสุมลงพองอันทะหันแจ้งปุกละย่อมเฮเอ็นเทเหล่านี้ พระสุมลงในอาลัมมานานี้เหตุอันนาต้านจึงเรียกว่าย่อมเฮเอ็นเทตั้งหลายพระสุมลงดังนี้ ข้อว่ารู้แจ้งยังทำเป็นโกจาลาคือกิริยาที่ปุกละรู้จักอาลัมมานาแห่งโกจาลาหรือรู้จังโกจาลาอาลัมมานา ชื่อว่าปัญจานะปัญญาข้อว่าความสงบคือความบ่ผากฏแห่งอาลัมมานาความที่จิตบ่ฟุ้งซ่านตั้งมันสงบผ่องแผ้วเป็นความสงบมา ข้อว่าพโยจนะคือธรรมอันบ่มีโทษบ่มีกิเลสมีความผ่องแผ้วเป็นพโยจนะอย่างยิ่งข้อว่าแต่งตลอดคือแต่งตลอดความปรากฏอาลัมมนา ความบ่ฟุ้งซ่านความตั้งมั่นและความผ่องแผ้วแห่งจิตเหตุนั้นตานจึงกล่าวว่าแต่งตลอดธรรมมีความสงบเป็นประโยชนะ ผู้กาละเฮพละตั้งหลายพาสุมลงอย่างใดก็เฮสัทธาปะละปาสุมลงพอกอาทะบ่หวั่นไหว ไปในความบ่มีศรัทธาเฮวิริยะปะละปะสุมลงเพราะอาทะว่าบ่หวั่นไหวไปใน ความเกียจค้านเมสติภละผาสุมลงของอันทะบ่หวั่นไหวไปในความประมาทเธอสมาธิปะละผาสุมลง พ่ออันทะว่าบ่หวั่นไหวในความฟุ้งซ่านเธอปัญญาภละปะสุมลงเพราะอันทะบ่หวั่นไหวไปในอวิชชา ผู้กาละเฮภละเหล่านี้พาสุมลงในอาลัมมนาดังนี้อันผู้กาละเฮโพชจังกะตั้งลายพระสุมลงอย่างใดเฮมีสติสัมโพชจังกะพระสุมลง พ่ออาถะตั้งมั่นเฮธรรมาเวจายะสัมโพชจังกะปะสุมลงพองอัฏฐวาเลือกเฟ้นเฮเวเลยะสัมโพชจังกะปะสุมลง พ่ออันทาวะปะคับปะคองเฮเมสติสัมโพชฌังกะปะสุมลงพองอันทาวะทราบซ่านเฮปัสสติปะสัมโพชฌังกะปะสุมลง พ่ออันทาวะสงบเฮสมาธิสัมโพชฌังกะปะสุมลงพองอันทะบ่ฟุ้งซ่าน เฮอโอเปกขาสัมโพชฌังกะปะสุมลงพ่ออันทาวาพิจารณาภุกะละเฮโพชฌังกะเหล่านี้ปะสุมลงในอาลัมมนะดังนี้ ปุกะละเมมังกะปะสุมลงอย่างใดก็คือสมาธิทินดัน ทิฏฐิปะสุมลงพองอันทวาอันจอบเฮสัมมาสังกัปปะปะสุมลง พ่ออันทาวาปลูกฝังเธอสัมมากาวาจาปะสุมลงพ่ออาถกำหนดแน่นอนเธอสัมมากัมมันตะปะสุมลงพ่ออาถว่าเป็นติตัง เธอสัมมาอาชีวะปะสุมลงพ่ออันทะผ่องแผ้วเธอสัมมาวายามะปะสุมลงพ่ออาถะปะคับปะคอง คือสัมมาสติปะสุมลงพ่ออัฏฐตั้งมั่นเออสัมมาสมาธิปะสุมลงพองอัฏฐบ่ฟุ้งซ่า นาผู้กาละเฮมังกานิปะสุมลงในอาลัมมนานิดังนี้ผู้กาละเฮธรรมตั้งลายปะสุมลงอย่างใดคืออินทรีย์ปะสุมลง พ่ออันธาเป็นอาธิปติเฮปะละปะสุมลงพ่ออันธาว่าบวันไหวเฮโพจังกาประสุมลงพ่ออันธาเป็นธรรมเป็นเครื่องนำออกเฮมังกา พระสมลงพ่ออันธาเป็นเหตุเฮสติปัฏฐานปะสมลงพองอันธาตั้งมั่นเฮสมาปตานะปะสมลงพองอันธาตั้งความเปลี่ยนจอบเฮอินทิบาทปะสมลง พ่ออันธาเฮสำเร็จเฮสัจจะปะสุมลงอันธาเตี้ยงแต่เฮสมาธะปะสุมลงพองอันธาบ่ฟุ้งซ่าน เฮวิปัสสนาปะสุมลงพองอัฏฐเป็นจารณาหันเฮสมถวิปัสสนาประสุมลงพองอัฏฐมีกิจจะเสมอกัน คือธรรมที่เป็นกู้ประสุมลงพองอัฏฐบ่ล่วงเกินกันและกันเฮ ศีลวิสุทธิประสุมลง พวกอันทวาสามลวงเมื่อจิตวิสุทธิปะสุมลงพอกอาทะบ่ฟุ้งซ่านเฮอาติทาธิวิสุทธิปะสุมลง พวกอันทะหันแจงเฮวิโมกปะสูมลงพวกอันทะเฮปนแล้วเฮเวจาปะสูมลงพวกอันทะแต่งตลอดเฮวิมุตติปะสูมลง พ่ออันทาวาสละโมทเฮยานในความเสี่ยงไปประสูมลงพ่ออันทวาตัดขาดเฮยานในความบ่เกิดขึ้นประสูมลง โอทาวะหันแจงเฮสันตาพระสูมลงพอกอันทะว่าเป็นมูลฐานเฮมานะสิการ ประสูมลงพ่ออันทาวะเป็นสมุฏฐานเฮสัมมาทัสสะและประสูมลงพอกอันทาเป็นเตภะสุม เฮเวตนาประสูมลงและอันทาเป็นประมวลเฮสมาธิประสูมลงพอกอันทาเป็นประธานเฮสติประสูมลง พ่ออาถาเป็นอาธิปติเฮสติสัมปชัญญะปะสุมลงพอกอันธาเป็นธรรมอันยิ่งใหญ่เฮวิมุตติปะสุมลง พ่ออาถาว่าเป็นสารธรรมเกิดนิพพานปะสุมลงพ่ออาถาเป็นที่ศูนย์ปงกาละเฮธรรมเหล่านี้ปะสุมลงในอารมณ์อันนี้ เหตุนั้นต่างจริงกล่าวว่าเออธรรมตั้งหลายประสุมลงดังนี้ผู้กะละเมื่อหายใจอาออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นอย่างใดคือว่าผู้กะละเมื่อหายใจออกสั้นยอมหายใจออกในขณะที่กำหนดว่าสั้นเมื่อหายใจเข้า